สร้างวัด สร้างคน สร้างพระ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นี่ เราช่วยกันสร้างนะ
ครับ
ใช้ทรัพย์ที่พวกเราหามาได้ยากเนี่ย เอาคนละบาทสองบาทแล้วก็รวมมา
ครับ
เราไม่เคยไปรบกวนใครเลยนะ
ครับผม
ที่มาด้วยศรัทธาภาษาทะจากใจของเราเนี่ย เห็นประโยชน์ของงานพระศาสนา เห็นประโยชน์ของการสร้างคนดีที่โลกต้องการ ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ยังเยาว์วัยจนกระทั่ง ถึง <laughs> ถึงวัยยาวนั่นนะ <laughs> เออ นี่นะจ๊ะ ด้วยเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ของพวกเราทั้งหลายเนี่ย มายาวนาน สี่สิบ ปีแล้ว
สาธุ
นี่นะจ๊ะ จากเม็ดเงินของพวกเรากันเองนี่แหละ ทุกเพศทุกวัย ตัวเล็กถึงตัวใหญ่
ครับ
สี่สิบ ปีเรื่อยมา ไม่เคยไปใช้เอาของใครมาใช้เลย
ครับ
นี่นะจ๊ะ ทุกอย่างเนี่ยที่เราทำกันมาเนี่ย เพื่อสร้างวัด สร้างคนดีที่โลกต้องการ สร้างพระแท้
ครับ
ให้เป็นแสงสว่างต่อเพื่อนมนุษย์ หวังเพียงประการเดียวคือบุญกุศล
ครับ
นี่นะ นี่คือวัตถุประสงค์ของที่เราทำมาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานของทุกคนจะ
สา
สาธุ โอ้ บางคนก็มาถามเนี่ย ก็เลยต้องบอกคนคนนั้น
ครับ
นี่เนาะ ว่าความจริงเป็นเช่นนี้
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะ ทุกบาททุกสตางค์เลย อย่างนี้ไง พระครูไม่ใหญ่ ไม่มีสตางค์ อย่างนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ฝากเงินไม่เป็น ถอนเงินไม่เป็น เห็นแต่เงิน
แล้วก็ผ่านไป
มันมา มันมา มันไป อย่างนี้นะ นี่ เอามาจากไหน ก็เอามาจากในกระเป๋าพวกเรานั่นแหละ
สาธุ
เออ นี่นะ คือ คือฝากสมบัติไว้คนโน้นคนนี้หมดนะนะ ไม่ใช่เก็บรักษาเขาไปให้รีบไปรวยเนี่ย
ครับ
เพราะถ้าเขารวยแล้วเนี่ย อ๋อ นี่นะ พระศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
นี่จ้ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญนี่นะ